ช่วงนี้ค่ะโควิดกลับมาระบาดอีกรอบนึง ดังนั้นน่ะสิ่งที่คนกำลังเลี่ยงก็คือเลี่ยงจุดสัมผัสค่ะ แจนเลยมี gadget ที่สามารถเปลี่ยนก๊อกน้ำธรรมดาให้กลายเป็นก๊อกน้ำอัจฉริยะได้ คุณไม่ต้องสัมผัสเลยค่ะ แค่ยื่นมือปุ๊บ สามารถทำงานได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่สำคัญราคาจับต้องได้ คุณสามารถเป็นเองได้ จะเป็นผู้หญิงก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คือจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวเสริมค่ะ ถ้าคุณมีก๊อกน้ำธรรมดา คุณสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนระบบน้ำใดๆทั้งสิ้น ก๊อกน้ำที่อยู่ในห้างเนี่ยมันเป็นก๊อกน้ำที่เขาทำมาเพื่อสำหรับเซ็นเซอร์ มีระบบทุกอย่างเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ แต่อันนี้คุณเปลี่ยนเองได้ง่ายๆค่ะ เมื่อคุณเสียบไปแล้วปุ๊บ ให้คุณเปิดน้ำทิ้งไว้เลยอ่า มาดูวิธีการใช้งานก๊อกน้ำตัวนี้กันว่าสามารถล้างมือได้กี่แบบทำยังไงได้บ้างนะคะ อย่างแรกเมื่อคุณเปลี่ยนหัวก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้วให้เปิดน้ำทิ้งไว้ วิธีที่หนึ่งคุณยื่นมือไปล้างมือปกติเมื่อคุณดึงมือออกน้ำก็จะหยุดอัตโนมัติใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณต้องการใช้น้ำในระยะยาวหรือว่าให้น้ำไหลเรื่อยๆเนี่ยต้องทำยังไงไปด้านหลังเลยค่ะ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านหลัง น้ำก็จะเปิดค้างทิ้งไว้ เมื่อคุณต้องการให้มันหยุดคุณก็ไปอีกทีหนึ่ง นี่ง่ายๆเลย ซึ่งเมื่อแบตมันจะหมดนะ คุณจะสามารถดูได้มันจะมีไฟขึ้นอยู่ข้างใต้ตัวนี้ แล้วคุณก็สามารถถอดออกมาชาร์จแบตได้ รูชาร์จแบตอยู่ข้างใต้ รูชาร์จแบตอยู่ข้างใต้ตรงนี้หมดเลยค่ะ ก๊อกน้ำไหนบ้างที่จะสามารถเปลี่ยนได้ คือจริงๆก๊อกน้ำทั่วไปสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย ก๊อกน้ำที่มีเกลียวนอกแล้วเกลียวในนะคะ หรือจะเรียกว่าสี่หุนหรือประมาณครึ่งนิ้วก็ได้ ว่าง่ายๆ ภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆ ก๊อกน้ำอะที่มันดูข้างนอกมีเกลียวอะคุณสามารถเอาหมุนเข้าไปได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นก๊อกน้ำที่แบบดูไม่มีเกลียวเลย ดูแบนมากๆ อันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนไปได้ เพราะว่ามันจะเป็นเกลียวหมุนกับเกลียวค่ะ ดังนั้นสังเกตแค่ว่าถ้าก๊อกน้ำมีเกลียวสามารถใช้งานได้หมดเลยค่ะ และทีนี้ชาร์จแบตครั้งหนึ่งสามารถใช้งานได้นานแค่ไหนใช่ไหมคะ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งผ่านไมโคร ยู เอส บี เนี่ยสามารถใช้ได้ หก เดือนเลยค่ะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด หก เดือนปุ๊บพอมีไฟเตือนคุณก็ค่อยถอดออกมาชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าก็สามารถเอากลับมาใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนการรับประกันก๊อกน้ำตัวนี้นะคะ Kudos เขารับประกันให้คุณ หนึ่ง ปี ถ้ามีปัญหาอะไรคุณก็สามารถสอบถามเขาได้ค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในกล่องของก๊อกน้ำเนี่ยเขาไม่มีสายไมโคร ยู เอส บี มาให้คุณนะ คุณก็ต้องไปหาสายเพิ่มเติมเอาเอง มันก็คือสายเดียวกับที่คุณไว้ชาร์จ power bank แหละค่ะ ดังนั้นก็ถ้าใครกำลังมองหาหรืออยากเปลี่ยนก๊อกน้ำให้เป็นก๊อกน้ำที่ใช้เซ็นเซอร์ไม่ต้องสัมผัส ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับที่คนกำลังมองหาราคาก็สามารถจับต้องได้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก๊อกน้ำเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ในไลน์ แอท wow gadget นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าใครชอบ gadget ดีๆ หรืออยากดู gadget แปลกๆ ก็สามารถติดตามได้ผ่าน Instagram wow gadget by C ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ Follow ไอ จี ด้วยนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ